สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแข่งรูบิกกันคนละ9อัน มา เราจะแข่งเป็นแบบแก้รูบิกหรือว่าจะทำเป็นยังไงดี
ทำเป็นสูตร
สูตรคือยังไงอะทำให้ดูหน่อย สูตร
แบบนี้
อ๋อ ให้มันวนกับม้าเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
อืม
เหรอ จะดีเหรอ
อืมดี
เออก็ได้ไม่แก้ก็ไม่แก้มา
มา
สูตรทุกอันต้องเป็นสูตรเลยเหรอ ไม่มาสามสองเริ่ม เสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วสอง เสร็จแล้วสาม โอ้ยลูบิกจิ๋ว เสร็จแล้วสี่ เสร็จแล้วห้า เสร็จแล้วหก เสร็จแล้วเจ็ด เสร็จแล้วแปด โอ้ยอันสุดท้ายครับเล่นยากมากเลยเกี่ยว นายก็ชนะครับอันสุดท้ายครับของผม โอ้ยเล่นโคตรยาก อุ้ยไม่เป็นไร อุ้ยผมจะแพ้ไหม yes ผมชนะนะครับ โอ้โห วู้ โอ้ yeah ผมชนะครับเรียบร้อย โอ้ กับดวงวิ่งหมุนง่าย อย่าในที่สุด ชนะสักที แพ้นะครับคนหันนี้ อย่า เสียดายรูบิก spinner หายละ โอ๊ย รูบิกตก มา เอาเป็นว่าโอ้ยโกงโกงโกง เอาละก็ขอชนะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปหน้าอาจจะมาบอกเป็นสูตรหรือบิดอะไรต่างๆมาบิดนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย